เออขาประจํำเซรามันกันร่วมกันตลอดบรรยากาศแท่ยยืนใสทั้งจานมอนเฮอดิสันคือบ่เห็นเออมีจานมอนมีทั้งจานตองเนอเออเซินเซินนี่แหละพี่น้องควมสมบัติเทเฮาบรรจุดนี่แหละหักแพงกันไใบดีกว่าสักกันพี่น้องแต่เฮาบ่ได้อยู่กกี่ปีหรอกเอาตัวนี้ไปก่อนเนอเออเพิ่นมาแล้วอันนี้มั็นเปนจานมอนเป็น่อยจ่ายเป็นบ่อ๋อ เจ้าเขามาบนเรื่องสินมันต้องไฟดนตีได้ไหมบ่แม่นบ่น่น,านขากตัวพวกดนตีมันมีเมียหลายเออแต่บ่คอยหักเดียวใจเดียวเจ็ดคน <c oughs> <c oughs> เจ็ดคนเออแต่ว่าเลิกละอ้าบรรยากาศแห่งคามเบิกบานมวลซืนทั้งแก่นตองเขาดิตองเนอร์ทั้งป่าตองเนอร์เอาเสินเสินเนอร์มันคมกันไหม อันท่านหมอถามบอลด้วยถามเนี่ยได้เด้อถามถามทุกอย่างคำว่าเป็นแพทย์เป็นหมอหน่อยเนาะมันกะอันอื่นมันกะโอเคอยจะไหวแต่ละมือแต่ละคืนได้ยินตัวเออพอเออตอนนี้อ่าน้องเป็นห่วงตัวนี้แหละเออคันมีตัวนี้มันโอเคเนาะรอบคุณฮาวโอ๊ปุ่นเลยเออมีการหยอกกันได้เอาขอดใจดีจานเด้อทุกท่านมอบบรรยากาศเนี่ยออยึดแต่ละไฟยิงเขาคือบ่เห็นล่ะเอ้า ไปพบพบกันมีความสุขไปพบพบกันทั้งเจ้าภาพทั้งแขกคุณพิเกตทุกท่านจากอาทิภานบิลลี่ซัตูริโอมอบให้ทุกท่านอาจวด น้งองโยทงนี้เต็มที่คิดทงังนุ่มเยียมย่ใไ,ได้แต่เสียงฝากสำนสเนียงเสียงเพลงไหมเสียงเพลงให้ส้าบ้าน,นากเ็เปลี่ยนวาจาให้มาหาน้องจะคอใยใจบ้านอยู่ปา บอกเคยเปลี่ยนใจหากยามเรียกขึ้นบ่ลายให้อ้ายมาไว้น้องคิดถึงอ้ายฟังแล้วฟังแล้วอยาคิดไป มีวาสมดังใจมาบ้านป่าแดนดงอย่าลงอย่าลืมง่ายดาในฟังแล้วจงหัวใจให้อ้ายมาไว้น้องคิดถึงอ้ายอ่ะขอซื้อทานเที่ยวค่ะอเด้อ วนกันนะกันนะดอกจากบาลล้านแล้วรอหน้าต้นเดือนกุมภาปีนาเมษายนคิดหอดขวัญใจคนจนที่เคยติดต้นดอกจานวางใจ ดอกจานบางเมืปีกายที่ยังจำได้ในโต้นกระดอนสัญญาหากุกข้างกองโหนน้ำตาจนหลนดิดถึงคนลาเดิมไปใส่เล้วนนุ่มงลาเจ้าบอกมาสัญญาเพิ่มเติมดอกจานบันกลางทุ่งเดิมที่เราเคยเริมสูบตาสามหา hãy là một ngày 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 một จากกระจันเลไลล่องมาห่วยน้อยกนหนาจองเป็นพยาธทำรมายเพื่อลอกก่อลิสุดแล้วมาสะดุดตดลงตรงนาฮารปีนกลางท่งดอกจานที่มาลำพันเดียวได้ไลลแนเจ้าดอกจาัด้วยบ้านกลางทุงไปบ้านในกคงเสียแล้วและน้อง

บนใจไปให้ใครเขาพอปล่อยให้ทุ่งทอ,องมาบังเป็นทุ่งแลกวึ่งยามหอกจานสีแดงใจสะเล็กแก่ทอรมาคอยวันโน้ยหลายปีผุธาคอยวันโน้ยหลายปีผุธา ตกจานมาแล้วกะลุนคือคนหักแล้วกะหา้าบาทอา่านทาใไซโคแค่ตลอดให้น,อหนห้องเป็นทางผ่านอดีตนักกลุนจานสังหารอายเอ้าเย้าต้อเย้า ังพระจันทร์บันทิ้งพ่จจเพอเป็นสิไอ้ก็ฝากน้องฝากไหมึงปวดสงสารปลาดีและเห็นใจไอ้ที่จะมาหน,น้ามาโน้งว่างทปล่ความมาให้สดใสย,ยังแต่น้องคนนี้ก่เห็นใจเลอตีมา 奈何？ I'm <laughs> ຕາເດນໍມາເຂົ້າເຂົ້າກໍບໍ່ເຫັນບາດນີ້ນ້ອງມາພໍມາສວດຈຶ່ງມາສວດສາວທີ່ຖ້ານ້ອງເດຢູ່ບ້ານຫນ້າເຄີຍກິນ 呀啊！ ใจพิเศษสุดๆกันแล้วกันเมื่อกี้ทั้งท่านหมอทาวรเด้อเออเพิ่นกลับมาทักทายสบายดีเป็นคนทักคนแพงสิเป็นทั้งอาจารย์โอเกลอาจารย์โอเกลทันตแพทย์เนาะทันตแพทย์ทั้งสางเขียวเขาอยู่ทางบ้านนั่นละลแล้วก็ทั้เจ้บัวจันเอ่อทั้เจ้บัวจันแกเป็นคนทักคนแพงกันนล่ละโอ้ยเพิ่นเป็นเสี่ยวกับเมียของมแค่เมียเราก็ได้นะเ่าสันโอ้หักแพงกันแท้ๆเลยเมียังก็เป็นบอด้ปะบอด้ปล่อยทั้งจ้บัวจันแล้วก็สิเป็นทั้งอาจารย์โอเกลเขา ทั้งเป็ีนพี่น้องอทั้งเป็ีนทั้งลูกพี่ใหญ่กอบเจนั้กทันหมอถาวรเนอแลักการสิเป็ีนทั้งดอมอิเล็กทรอนิกส์เขาบันเริงศิลป์เอาหอบดีสะก้อนมาซันยังข้างไว้ดนเติบบรรยากาศเที่ยงข้อเบิกบานมวลซชนขอบใจทั้งการนำทั้งบ้านเฮาทั้งนายบ้านทั้งแนวโฮมสัพันเพชรยิงทั้งสีวิไลเฮาทั้งนักธุรกิจผู้ประกอบการทางหั่น เออทักงป่าทุนเขาจะอยู่ใส่น้อทั้งป่าทุนคือนมาจุกไก่เถอะเนาะยอนดอกไม้อ๋อพัดพันแจ้งมาแล้วบอเจ้าภาพเออเอาเอาเอา,อามีกิจกรรมของทั้งครูสมรรไใหม่นาหรือว่าครูมันจังสันยียนเสิร์ทั้งเจ้าบ่าวแล้วก็ทั้งเจ้าสาวเด้อพอมาพอดีมายตนดอกไม้เป็นกิจกรรมอยากครูวาในครูต่อไปจะเป็นไผ่ติป็นเบ้าเพชรบ่อหรือว่าติเป็นเบ้าเจ็กบ่อหรือว่าติเป็นเบ้าจิตบ่อสินะเออพวกที่ขัดสนบมดดิ ฮะเอ้าแหเ่เขยอ๋อเออเอาเอาจัดให้อืมเอ่อเพราะว่าธรรมดาควกากระคืบว่ายยุต้องเป็นแห่เขยก่อนหลัง,ลงจากแห่เขยแล้วจะเป็นโยนดอกไม้เอาจังสันหมู่เจ้าบ่าวหมู่เจ้าสาวพร้พอมละบเบ้อเป็นว่าทั้งเจ้าสาวเริ่มเปิดประตูทั้งหักไข่แล้วเด้อเนาะทั้งเจ้าบ่าวหมู่เจ้าบ่าวเฮาเด้อเอาเกียมเด้อเกียมเด้อ แลวก็ทิงานเจ้าสาวกับเกียมเลยพอ่าทั้งตากกล้องเพิ่นกับสีเมลางานงานแรงกับสีมีตาเบิงเนี่ยเอาเชิญเชิญเปลี่ินกรรมของทั้งงานมันอาบาซีสูขวนก็คือทั้งครูสมนต์ไม่เห็นบอทั้งเจเพิ่นกำลังเอาขามาลากออกมาแล้วเด็กสีกาเกียบเลยอันบอลด้มันเหมาะสมในเจเ้ออแล้วกับมูอาทั้งเจ้าสาวมาแล้วอาพิแสวงมาแล้วเอามะ เอา้าไปจากไหนบัดเนี่ยอาเอาเลเอบุญห้อนยอดเจียวจังพ่อกันนนแหละเนะเาะอันนักห้องเขาได้เดี๋วนักห้องกับไปนักห้องทหารเออมาพี่มาเป็นไผ่สนอกทั้งเจ้าบ่าวหอกเจี่ยมกันแล้วบ่ ทั้งเจ้าสาวยินดีเปิดประตูทั้งหักลเะเด้อปาตัวไส้นี่มันหายากได้อาจารย์สมจิตเลยเอาปาติโทเคยคำเคยคุณเคยล่ำเคยล้วนกเาเคยล่ำเคยล้วน,วนกาเกี่ยมเนอ้อไปบางบอนนันโอ้เคยผัไดไรขี่สร้างมาเนี่ยบัดนเนี่ยย่อขาปัดย่อขาหแห้งพดส่งแตกปุ้ลเอไปบางงานเออเบิ่งได้ ไปลงกันไปลงก่อนมาบันสิได้ลงอัานไม่เด้เนาะมามันแตกบัตรโค้งหนึ่งแล้ยนะเออเ้าทั้งดนตรีเฮาการเกี่ยวเตี๋ยพอรอบเนื้อพรอบเดื้อบาวเจ็กนะเนื้อมาคือบรมาเงียบแทะฮะมาพูดเดียวคือบอคู่มานำทางหารน,น,นั่นดิทางหารบอลทห่านกับตำรวจให้ได้อีทางเลย จะได้มาห้องเพิงเด้อโอเคป่ะทั้งฝ่ายคัอทั้งทีมงานบิลลี่สตูดิโอขอต้อนหับเคยคํำเคยคุณทั้งฝ่ายเจ้าสาวเกี่ยมเปิดประตูต้อนหรับย่างเป็นทางการจังสั้นเสียงมามอบบรรยากาศเฮงควบเบิกบานบมเส็นเพื่อเป็นสิริมงคลกิจกรรมของทั้งคู่สมรสใหม่เอาเสื้อเสื้ คอยปิดเคยคำเคยรู้ไอ้หคอยปิดเคยคำเคยคุณมาแม่เท่าเออลูกเคยมาแล้วแม่เท่าแก้วสวยเปิดประตูให้เด็กเมื่อสักวันดีเพื่อนฟงและเท่าแก่ขอพากันให้ลูกเคยแม่เท่ามา châu sao không khói Hùa trái lưỡi cầu bắt tổ vi Ô đoàn nó phượt Phật tổ khói tha Ô đoàn nó phượt Phật tha không หาทองน้องแพงเงินบ่พอแต่งนมย่าเสียใจได้กันแล้วจะหามาแทนให้เอาได้กันแล้วจะหามาแทนให้เงกบ่พอเท่าใดวันจะไก่ก็ยังได้เกิดกินก่อนพอหลังเนาะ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 แม่เท่าเนาะ

เปิดประตูให้แน่เมื่อสันวันดีเพื่อนฟูงและเท่าแก่ผมพากันแห่ลูกเกยแด่ทเท้ามาโอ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 ้เจ้าสาวของคอยหัวใจเลือลอยเฝ้าคอย โอ้นน้องจกเปิดประตูของเธาโอ้นน้องเปิดประตูคอยเ้ายังเข้าไม่ว่าสวมปากหนารังใจหักาดองน้องแพงเั้นเพาพอแ่งและเจ้าอย่าเสียใจ เอ้กันแล้วจะหามาแทนให้เอ้กันแล้วจะหามาแทนให้หากต่อพอเจ้าใดว่าจะไดเคยว่าจะไดแม่เท่าออกก่อนเนาะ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 เมธาเนาะ สีพายหนุ่มจอไม่เปียงแท้เจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีได้แดเจ้าสาววันนี้ใส่สุดสีได้แดงโอ้ยมาส่งกันแฮส่งกันแม่เท่าเออ หลังที่ว่าเคยค้ำเคยคูณบาสู่หอสู่โหงแล้วบันนนดนี้ต้องมีการเสี่ยงท้ายในการโยนตอกไหมอ่าต้องมีการเสี่ยงทายจากหัวคูต่อไปจะเป็นคูใดหนึ่งมูฮะฟังฟังก่อนแม่มัมนมีกติกามูของเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องเป็น